ชมครับตอนนี้ว่าที่เจ้าบ่าวของเรานะครับก็ผ่านด่าน ผ่านประตูเงินมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และด่านที่สองจะผ่านได้ยากเย็นยากหรือง่ายแค่ไหนนะครับอยู่ที่ความสามารถ ของว่าที่เจ้าบ่าวของเรานะครับว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะฮะที่จะผ่านด่านนี้ได้นะฮะ คำว่าเรืออากาศเอกชานนท์กับพยุงจะผ่านด่านนี้ได้หรือไม่รอลุ้นครับ ได้ไม่ได้นะ เหงื่อตกนะฮะตอนนี้ผ่านได้ครับ นะฮะ ว่าที่เจ้าบ่าวของเรามีศักยภาพสูงมาก ด้านซ้ายด้านขวาก็คือคุณพ่อคุณแม่ของว่าที่เจ้าบ่าวนะผ่านด่านนี้จะหินหรือไม่นะครับก็รอลุ้นอีกทีนะฮะรู้สึกว่า ว่าที่เจ้าสาวนะครับ บ้านหลังนี้ไม่ใช่เข้ามาง่ายๆนะครับ จะผ่านแต่ละด่านนะลูกหลานเหลนเยอะมากเลยนะตระกูลนี้เป็นตระกูลใหญ่นะฮะตระกูลใหญ่ทีเดียวนะครับดังนั้นการที่ ว่าที่เจ้าบ่าวจะเข้ามาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับตระกูลใหญ่ที่ผมได้กล่าวเรียนไปก็คือเรืออากาศโทเภสัชกรหญิงกุลชรีเทพหัสดินณอยุธยานะครับ ผ่านด่านตอนนี้เหลือกี่ด่านนะ1 2นะครับ3ประตูใหญ่นะประตูมหาสมบัติอยู่ด้านบนนะครับก็กำลังขมักเขม้นนะครับ ผ่านมาเรื่อยๆรู้สึกว่าที่เจ้าบ่าวคุณพ่อคุณแม่พ่อแก่ฝ่ายว่าที่เจ้าบ่าวนะครับจะลุ้นกันพอสมควร นะฮะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของโรงแรมเตรียมผ้าเย็นให้ว่าที่เจ้าบ่าวของเราแล้วนะครับ เตรียมผ้าเย็นนะฮะเตรียมผ้าเย็นนะครับตอนนี้ว่าที่เจ้าบ่าว ญาติผู้ใหญ่ นะครับรอลุ้นนะครับว่าจะผ่านด่านนี้ได้ไหมถ้าผ่านได้นะครับ อยู่ที่กลยุทธ์การต่อรองนะครับ มีอะไรแลกเปลี่ยน เพราะว่าด่านนี้รู้สึกว่าจะรุ่น3 คน3 ท่านรวมกันนะครับ ถ้าผ่านได้แสดงว่าว่าที่เจ้าบ่าวของเราเป็นบุคคลที่มีกลยุทธ์ในเรื่องของการ ต่อรองสูงมากมีศักยภาพสูงกราบเรียนอย่างนี้นะครับ ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายคุณพ่อเนี่ยดันหลังว่าที่เจ้าบ่าวอยู่ ผ่านได้นะครับ อ๋อ ดีใจกับว่าที่เจ้าบ่าวแต่ว่ายังไม่ง่ายนะครับ ฝั่งโน้นครับยังรอท่านอยู่คุณพ่อต้องออกแรงนะฮะ เฒ่าแก่ฝ่ายชายนะฝ่ายเจ้าบ่าวจะต้องออกแรงนะฮะใช้พลังสูงนะด่านนี้ไม่ธรรมดาดู ทั้งสองท่านครับ เฒ่าแก่ฝ่ายชายญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนว่าที่เจ้า บ่าวนะครับ ทุกท่านก็ลุ้นกันนะครับว่าจะผ่านด่านนี้ได้ไหม พอเห็นด่านแล้วก็รู้สึกว่าต้องตั้งหลักใหม่นะครับ ส่วน ผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ ว่าที่เจ้าบ่าวของเราเข้า